Endeavor Group Holdings บริษัทแม่ของศึกศิลปะการต่อสู้แบบผสมหรือ UFC ประกาศซื้อกิจการบริษัท World Wrestling Entertainment หรือ WWE ในราคา 9,300 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 3 แสนล้านบาทอย่างเป็นทางการ โดยรายงานระบุว่า Endeavor Group Holdings จะถือสิทธิ์ในการบริหาร 51% ส่วนอีก 49% จะเป็นของ WWE ซึ่งการเทคโอเวอร์ดังกล่าวจะนำบริษัทจดทะเบียนใหม่เข้าตลาดหุ้นนิวยอร์กต่อไป และคาดว่าน่าจะมีมูลค่ารวมกันกว่า 21,000 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 7 แสนล้านบาท ด้านแอเรียล เอมานูเอล CEO ของ Endeavor Group Holdings เปิดเผยว่านี่เป็นโอกาสที่หาได้ยากในการสร้างการถ่ายทอดสดกีฬา และความบันเทิงระดับโลก ขณะที่วินซ์ แม็กแมน ประธานบริหารของ WWE กล่าวว่าองค์กรนี้จะอยู่เพื่อเพิ่มมูลค่าสูงสุดให้กับการถ่ายทอดสดของเรา และบริษัทใหม่ที่กำลังจะเข้าตลาดหุ้น สามารถขยายธุรกิจเพื่อเสริมความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น